สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ พามาดู Isuzu อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคันนี้เป็น Isuzu D-Max 1.9Z นะครับ เป็นรถปี 2019 นะฮะคุณผู้ชม แล้วไฮไลท์ของเขาเลยนะฮะสำหรับคันนี้ก็คือเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 43,000 โลคุณผู้ชม ได้รถปี 19 แล้วได้เลขไมล์น้อยๆ แบบนี้นะฮะ คุ้มมากนะครับ คันนี้ใครสนใจ Isuzu อยู่นะฮะเป็น 4 ประตูยกสูงนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ คันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ ราคา 609,000 บาทนะครับ ได้ 4 ประตูยกสูงปี 19 นะ ปีไม่ลึกเลยนะฮะแล้วก็ได้รถไมล์แค่ 43,000 โล บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของคันนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime ติดมาให้เรียบร้อยนะฮะสวยๆ งามๆสำหรับไฟหน้านะครับ ไม่มีรอยเขาเรียกว่ารอยแตกลายงานะครับ อะไรต่างๆเลยนะกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้น 2 ชั้นแบบนี้นะครับ สวยงาม ผิวพรรณตัวรถนะครับเริ่มที่ด้านหน้าก่อน ผิวพรรณตัวรถค่อนข้างจะสวยงามนะครับ มีรอยขีดรอยข่วนบ้างนิดหน่อยนะครับเนี่ยตาม มองเห็นใช่ไหมครับ เป็นรอยแบบ รอยเท้าแมวอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นรอยขีดนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเก็บงานเพิ่มเติมให้อยู่แล้วนะฮะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาไม่กี่วันนี้เอง ฝากระโปรงก็มีลงมีรอยริ้วรอยอยู่บ้างนะฮะ ให้คุณผู้ชมดูนะครับ นะฮะอันนี้คือสีเดิมๆเลยคุณผู้ชม สีเดิมๆเลยเนี่ยเคาะให้ดูนะกงกงกงอย่างนี้เลย บางๆเลย นะครับ สีเดิมๆเลยก็จะมีริ้วมีรอยบ้าง รถคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ยังไม่ได้ ปรับสภาพนะครับ ต้องบอกงี้นะครับ มาแบบนี้เลยสภาพเนียนๆแบบนี้นะครับโป่งล้อซุ้มล้อเดิมๆนะครับ ล้อแม็กเดิมๆอลลอยปัดเงานะฮะคันนี้เป็นแม็กขอบ 18 นะครับ ติดมาพร้อมยางบิด ขออภัยคุณผู้ชม ยาง Bridgestone นะครับ เบ้าโช้คซุ้มล้อต่างๆ คงสภาพเดิม นี่คือเลขไมล์43,000 โล สภาพสวยเดิมเอี่ยมๆแบบนี้นะครับ เบ้าโช้คซุ้มล้อ นะดูสภาพดิซุ้มล้อนะคุณผู้ชม งดงามเลยนะฮะบันไดข้างนี้ไม่มีร่องรอยถลอกอะไรให้เห็นเลยนะเช่นเดียวกันกับประตูนะครับ นะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มให้เห็นนะครับ มือเปิดขออภัยคุณผู้ชม กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะ มองเห็นไหมครับ มองไม่เห็นผมก็บอกอยู่ดีนะมันมีริ้วรอยบ้างตรงนี้นะเป็นรอยแบบ ขัดออกนะครับ เป็นริ้วๆรอยๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะฮะมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมกับกันรอยของ D-Max เนี่ยเบ้ากันรอยของ D-Max นะฮะตรงนี้ก็มีติดมาให้ทั้ง4มุมประตูเลย สวยงามไปอีกแบบ กันสาดก็มีติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะกันสาดตรงนี้นะครับ กระจกนะครับ กระจกได้เป็นกระจกเดิมแท้นะครับ เดิมแท้ศูนย์ทุกบาน นะกระจกเดิมแท้นะครับ สวยๆงามๆดูหัวนน็อตนิดนึง หัวน็อตประตูเดิมๆคุณผู้ชมไมล์43,000 โลนะครับ ดูสภาพภายในซะก่อน นะครับ นี่คือรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคุณผู้ชม สภาพคือสวยเนียนเอี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับประตูนะหัวน็อต มาร์กโรงงานเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนเลยหัวน็อตประตูฝั่งนี้ นะครับนี่ไม่มีรอยขยับของหัวน็อตเลย สวยงามนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะเป็นรถบ้านนะครับคันนี้เป็นรถบ้านต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับเป็นรถบ้าน เหลี่ยมสันตัวรถด้านซ้ายนะคุณผู้ชมคมชัดสวยนะครับไม่มีร่องรอยอะไรให้เห็นนะครับเป็นจุดใหญ่ๆไม่มีเลยนะครับก็มีริ้วๆลอยๆบ้างเพราะรถยังไม่ได้เก็บงานนะครับโป่งล้อซุ้มล้อต่างๆเดิมๆกระบะเนี่ยเคาะไล่เคาะดูได้เลยสีเดิมแน่นอนคันนี้นะครับ ไฟท้ายนะฮะไม่มีแตกไม่มีลายงานะครับ ฝาท้ายด้านหลังนะครับมือเปิดได้เป็นโครเมียมนะครับโลโก้ตัว ZDDI อยู่ตรงนี้ นี่นะครับสวยๆกันชนสวยๆไม่มีร่องรอยการโดนชนมานะฮะเลขทะเบียนเนี่ยตอนนี้มันยังเป็นกระบี่อยู่นะครับของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นเลขทะเบียน ของกรุงเทพให้นะคุณผู้ชมนะครับแม็กไลเนอร์นะครับตรงนี้จะมีคราบสิ่งสกปรกนิดนึงนะคุณผู้ชมรถมันจอดไว้นะเพิ่งปรับ เพิ่งเขาเรียกว่าจอดรอปรับสภาพนะครับก็ยังไม่ได้มีช่างของมาดูแลนะตรงนี้ต้องขออภัยนิดนึงนะครับแม็กไลเนอร์นะครับเป็น D-Max Accessory นะครับวันนี้ลิ้นพันกันนิดนึงรีวิวมาหลายคลิปแล้วนะ เบลอนะครับเรียกว่าเบลอนะแล้วก็หูนะครับเป็นสีหูแม็กไลเนอร์สวยๆนะครับไม่มีร่องรอยการเจาะทะลุอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไม่เคยติดหลังคามานะครับ กระบะนะครับหัวน็อตนะครับเม็ดอาร์คของกระบะเดิมๆเห็นสภาพกันเนียนๆสวยๆแบบนี้ร่องกระบะนะฮะเอาใบไม้ออกไปก่อนร่องกระบะเนียนมากคุณผู้ชม แทบจะไม่มีร่องรอยการขนของกันแบบ การข่วนการถลอกเนาะเวลาเราใช้งานรถกระบะนะครับมันจะมีพวกร่องรอยบ้างอันนี้คือเนียนกริบเลยนะสมกับไมล์ 40,000 นะครับ งดงามถือว่างดงามไป ดูด้านขวาต่อนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับไล่ฝ้ามีให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับด้านขวานะครับตรงนี้ก็จะมีริ้วรอยนิดนึง นะฮะจะเป็นรอย เขาเรียกรอยเล็บอะครับรอยข่วนนะครับนะฮะตรงนี้นะฮะ ก็มีก็ผมเห็นมีก็บอกมีนะครับรถยังไม่ได้ปรับสภาพไม่มีอะไรจะต้องเก็บต้องกักนะครับให้ดูกันสดๆแบบนี้เลยนะฮะสบายใจก็ซื้อนะครับถ้าไม่ชอบก็ลองดูเลือกคันใหม่นะฮะไม่ว่ากันนะฮะเนี่ยรอยข่วนนะครับตรงนี้มีนิดนึงนะครับไปดูภายในนะ ครับสำหรับภายในนะครับภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเป็นเบาะผ้าแน่นๆแบบนี้นะฮะที่สำคัญคือไม่ฉีกขาดนะครับไม่ฉีกขาดนะเบาะแน่นๆแบบนี้เลยสมกับรถไมล์ 40,000 โลนะฮะ 43,000 โลสภาพ ตัวรถเนี่ยสวยงามนะครับคอนโซลต่างๆนะฮะไม่มีฉีกขาดไม่มีเจาะทะลุอะไรทั้งสิ้นนะครับใบสคบเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะฮะนี่เลย พวงมาลัยคือเดิมๆเนียนๆแบบนี้ นะฮะ ไม่มีรอยสึกหรอไม่มีแบบถลอกเลยนะฮะนี่สำหรับ ใบสคบนะครับผมให้คุณผู้ชมดูนะครับผมขายราคานี้เลยตามป้ายนะฮะ 609,000 บาทนะครับ ปี 19นะฮะเลขไมล์ 43,700 โลเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยว่าเลขไมล์เนี่ยของจริงเท่าไหร่นะครับแผงประตูด้านนี้ก่อนนะครับแผงประตูแดชบอร์ดด้านล่างด้านบนเป็นสีดำนะครับตรงนี้เป็นหนังนะฮะตัดด้วย สีเทาเมทัลลิกแบบนี้นะครับมือเปิดโครเมียมนะฮะกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างเนี่ยยังเป็นพับมืออยู่นะฮะสำหรับตัว 1.9Z นะครับปรับไฟฟ้าแต่ยังพับมือนะครับแผงประตูต่างๆคือ เม็ดองเม็ดอาร์กลมๆคมๆแบบนี้นะครับประตูเดิมๆนะครับ สวยๆเลย ประมาณนี้นะครับไปลองสตาร์ทเครื่องดูกันนิดนึงคุณผู้ชม ผมอยู่ข้างนอกตัวรถด้วยนะสตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมดูเลยคันนี้รู้สึกจะทำท่อมาด้วยนะ มันมีท่อปลายท่ออยู่ข้างล่างนี้นิดนึง ตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ไขให้ได้นะครับ ดูช่วงล่างคุณผู้ชมสวยๆเลย นะครับ มันเป็นรถบ้านนะคุณผู้ชมปลายท่อเขาทำมานะครับใครไม่ชอบตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปใส่ท่อเดิมท่อที่มันไม่ดังแบบนี้ให้นะฮะเดี๋ยวลองเด้งเครื่องดูนิดนึง เนี่ยเขาทำท่อมานะแต่คุณผู้ชมแต่รถเนี่ยไมล์ 43,000 โลเครื่องเดิมแน่นอนเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องไว้ให้ดู นะครับเดี๋ยวไปนั่งข้างบนกันนิดนึง ดูเลขไมล์คุณผู้ชม 43,739 กิโลเมตรคุณผู้ชมได้รถคันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับเลขไมล์น้อยแล้วก็ราคา 609,000 บาทเท่านั้นนะฮะแล้วเครื่องเสียงนะครับ FM AM ได้หมดนะฮะนี่นะฮะ MP3 นะครับบลูทูธนะครับมีบอกหมดเลย USB AUX ได้หมดทุกอย่างนะฮะแอร์นะครับเป็นระบบอนาล็อกนะฮะปรับได้4ระดับนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบผมอยากอยู่นี้นานๆนะคุณผู้ชมนะครับหัวเกียร์เดิมๆนะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับหรือเกียร์กระปุกนะครับเป็นเกียร์6 speed นะฮะสภาพของหัวเกียร์ที่ผมดูอยู่ตอนนี้คือเนียนมากนะฮะคุณผู้ชมดูผ่านกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นนิดนึงเพราะแสงอ่ะผมป้องแสงให้แล้วนะพอเห็นนะ คือไม่ถลอกเลยนะครับหัวเกียร์นะครับไม่ถลอกไม่นี่เลยนะครับสวยมากนะฮะคันนี้นะครับฝากคุณผู้ชมไว้ด้วย นะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะ ก็ติดต่อมานะครับ 0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามเรื่องรายละเอียดการออกรถดูนะครับว่ายังไงนะแต่คันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องต่อนะครับว่าหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับโครงสร้างด้านหน้าตัวรถเนี่ยเดิมหรือเปล่านะฮะรถไมล์น้อยเนี่ยมีหน้ามาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็น Isuzu DDI นะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 ลิตรเนี่ยเป็น 1,900 ซีซีนะครับที่สำคัญนะฮะหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับ นี่หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเม็ดอาร์คกลมๆคมๆตั้งแต่เม็ดแรกซีลเดิมๆนะครับ สภาพรถเดิมๆเลยคุณผู้ชมคันนี้นอกจากท่อแล้วก็ไม่ได้ทำอย่างอื่นแล้วนะครับ ทำท่อมาอย่างเดียวนะฮะท่อแซดเลยนะสติกเกอร์ต่างๆติดครบถ้วนนะครับรอยซีลนะครับเล็บจิกเข้านะเนี่ย นะครับเล็บจิกเข้า ผมโฟกัสกล้องไม่ได้นะคุณผู้ชมขออภัยนิดนึงนะครับ โอเคไปดูต่อนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ เสียงเครื่องแบบนี้เลยคุณผู้ชม นะเสียงเครื่องเดินนิ่มๆไม่สะดุดไม่สำลักนะครับแต้มสีมาร์คโรงงานต่างๆแต่อยู่ครบถ้วนนะฮะอันนี้คือสภาพห้องเครื่องที่เรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะคุณผู้ชมได้มาแบบนี้เลยถ่ายให้ดูแบบนี้เลยนะครับแต้มมาร์คโรงงานต่างๆไม่มี ของเหลวไหลรั่วซึมออกมาให้เห็น นะสวยงามเลยดังแต่ท่ออย่างเดียวนะครับแผ่นเพจนะครับ นี่แผ่นเพจแต้มสีมาร์คโรงงานก็อยู่ นะครับแผ่นเพจ หัวน็อตต่างๆสภาพเดิมนะครับโครงสร้างเดิมๆ สวยงามนะครับโครงสร้างเดิม 100% แน่นอนคันนี้สำหรับคันนี้นะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับสวยนะฮะ เนี่ยแต้มมาร์คโรงงานหัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับนะครับ คานหน้าเดิมๆนะคานหน้าเดิมๆนะสวยงามเลยไฟหน้าก็เดิมนะครับไทยโคอิโตะนะครับไฟหน้าเดิมๆงดงามนะฮะ ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับสำหรับ Isuzu D-Max 1.9Z ปี 2019 คันนี้นะครับได้เป็นรถปีใหม่ๆด้วยนะฮะรถแค่ 4 ปีนะครับปี 19 20 21 22 23นะนับไป 4 ปีเลขไมล์แค่ 43,000 โลวิ่งปีละประมาณ 1,500 โลเท่านั้นคุณผู้ชมปีหนึ่งวิ่ง 1,500 โลคุณผู้ชมคิดดูว่ามันวิ่งมาน้อยขนาดไหน นะครับ คุ้มแน่นอนผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนสภาพตัวรถสวยๆแบบนี้อย่างที่ ผมให้คุณผู้ชมดูนะครับกับราคารถเพียง 609,000 บาทถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะถ้าใครสนใจรีบติดต่อผมมานะครับ 0855366287 ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะฮะก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูเรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับโอเคสำหรับวันนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าแล้วจะนำรถสวยๆมาให้ชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ